มีบันไดไหมครับขอบันได มาหยิบมาเลยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวบันไดไม่เป็นไรครับกางให้ผมด้วยครับ ไม่เปิดครับพักพิง พักพิง พิงข้างผมนะครับข้างนี้
ข้างไหน
เนี่ยข้างผมเนี่ยข้างงูเนี่ยครับข้างนี้หนึ่งจุดเนี้ย โอเค พร้อมที่จะงับเลยครับคือจุดเนี้ยมันจะยากหลายอย่าง อุปสรรคเราคือหนึ่ง รั้ว ฝั่งนู้นเป็นป่าสอง ไอ้เหล็กที่เป็นเหล็กแหลมๆเนี่ยมันเป็นปัจจัยในเรื่องของงูมันสามารถล็อกและพลิกหนีได้ โดยเราไม่ได้นี่ผมยังโดนเหล็กเกี่ยว แต่เหล็กแหลมเกี่ยว
ตรงไหนครับ
นะครับหลายจุดเสื้อผ้าขาดไปเลย <laughs> ตะกี้เนี่ยหลังแกะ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 แล้วมันเสี่ยงครับกับการสาวที่ถ้าเราสาวแรงไม่นุ่มนวลเนี่ยงูจะม้วนกลับงัดเราเลย ซึ่งมันอันตรายแต่ก็ดีครับผ่านพ้นไปได้ดี ครับตื่นเต้นเร้าใจ
อันนี้มันยากตรงไหนบ้างอีกอะคะ
มัน ยากตรงอย่างที่บอกหลายอย่างครับก็คือ งูมันพลาดในตำแหน่งเมื่อกี้เนี่ยกะล็อกอยู่ปรากฏว่ามันถอยเร็วเร็วเกินกว่ามือเราจะล็อกเพราะเราติดเหล็ก โครงสร้างเหล็ก พอถอยเสร็จปุ๊บมันหัวปักลงนู่นเลย ตอนแรกเรานิ่มๆแตะทีแรกนึกว่ามันจะถอยไม่กดว่าไม่ถอยเราก็เลยต้องไล่ไปหาหัวพอไล่ไปหาหัวปุ๊บเราเสียตำแหน่งแล้วพอเสียตำแหน่งปุ๊บเราไม่สามารถถอนมือมาตำแหน่งที่มันถอน มันรอเราล็อกไว้ทัน มันทำให้เราเสียจังหวะปุ๊บงูมันพลิกโชคดีครับที่เราอุปสรรคมันก็คือหางส่วนหนึ่งมันติดอยู่กับลูกกรงเราก็มีบันไดองค์ประกอบแล้วก็ไปสาวมันขึ้นมา แต่เมื่อกี้โหเหล็กแหลมมาก เกี่ยวชุดนี้เป๊ะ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  แตกได้ครับเอาจนได้ นี่มี นี่ครับมี เห็บด้วยครับเห็บตัวนึง โอเคเหลือมสัก3 เมตรกว่าได้ เวลานี้ตัวจะมันมากครับสังเกตกลิ่นมันเหมือนเอาน้ำมันลูบเลยครับเนี่ยกลิ่นจะสาบแรงมากเนี่ยครับมารอจังหวะอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีแมว เดินมานะครับหรือมีเหยื่ออยู่ด้านล่างปุ๊บเขาจะขยับทันที รอโจมตีแสดงว่าตรงนี้เคยมีแมวจร เดินใช่ไหมครับ มีบ้างใช่ไหมแต่วันนี้เงียบกิ๊บ นะครับเพราะเขารู้เพราะว่าเนี่ยแหละฮะมารออยู่แต่ถ้าตัวใดเกิดหลงมาครับเขาจะขยับทันทีครับ ขยับลงมาโจมตีทันที
พรุ่งนี้งูเยอะไหมคะ
เยอะครับช่วงนี้งูเยอะเพราะว่ามันเป็นฤดูฝน แล้วก็ถ้าฝนตก ตกแล้วหยุดครับ มันมีความรู้สึกทุกครั้งที่เรารับรู้จากประสบการณ์เนี่ย มันเป็นเวลาที่เขาออกหากินเลยแต่ถ้าฝนตกหนักจะไม่ออกเพราะว่าเหยื่อมันเหมือนอย่างเช่นแมวเนี่ยเท้ามันเปียกครับหรือหนูเท้าเปียกเขาจะไม่ออกครับเขาจะเก็บตัวอยู่ในที่ที่เขาอยู่ นะครับเขาก็รู้เหมือนกันเขาก็ไม่ออกเขาก็รอจนกว่าเวลาที่เหมาะสม รอโอกาสและจังหวะเวลาที่เหมาะสมออกหากินดีกว่าครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บใส่กระสอบครับ ครับ เกี่ยวดังเป๊ะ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  แหลมมาก